แว่นกู
แอร์แล้ว อ่ะมือสั่นไปไหนแล้ว
เป็นร้านอาหาร
ไป
ที่อร่อยที่สุดในนครปฐม
แล้วไปงานไปคันเดียวกันเลยไหมหรือว่า
ไปทางเดียวกันเลยก็ได้ไป หนึ่งสอง ทุกคนจะเห็นการแสดงของยูจากตรงนี้แหละหนึ่งสอง
บรัยิ่งร้องไห้เลย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอเคก่อนมาเริ่มร้องไห้ไปก่อนนะหนึ่งสองสาม คนละสองชิ้นกินไหม กินไหม
ได้
กินปลากายเป็นเหรอทางเอาสิบชิ้น
เอาผัดยอดมะระครับ
บอสเอาอะไรแนะนำอีก
เอาผัดยอดมะระ
ที่เป็นอ่าแกงส้มปอกิน
ใช่
ไม่คือพอโตเสร็จปุ๊บยังไงต่อส่งแพร
แล้วก็ผสมขาย
แพรก็เป็น
ก็ไปกระจายต่ออีกทีนึงอ่า
เราต้องหาทางช่วยกันเรา พี่อยากให้ปอนเป็นคนส่งเอง เขาแพรเขา
เขาส่งให้คนชื่อแพร
อ๋อคนชื่อแพร
เดี๋ยวปอเล่นเมดให้
เฮ้ยเล่นเมดเหมือนกัน
เล่นเหมือนกัน
ได้ อืม มากินกุ้งแต่กินไข่เจียวแอลกอฮอล์
มันระเหย
เอ้ย
เอ้ยเมื่อกี้จะจับไม่ทันอ่ะตอนนั้นมันตกใจอ่ะ กุ้งอบภูเขาไฟตอนนั้นมันตกใจอ่ะ กุ้งอบภูเขาไฟ เอ้ยเมื่อกี้จะจับไม่ทันอ่ะตอนนั้นมันตกใจอ่ะ กุ้งอบภูเขาไฟ
เฮีย เอาอีกรอบได้เปล่า
เอาใหม่ ถ้ากินวุ้นเส้นหมดเดี๋ยวให้พันหนึ่ง
เมื่อกี้บอกหมื่น
หมื่นเยอะไปมันง่าย challenge มันง่ายต้อง
นะ คลิปมายัง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เตรียมแบงค์เทาไว้เลย
แก้วสดใสแก้วตาแก้วใจ ของข้าพเจ้าสว่างสวยตลอดกาลนานเทอญอธิษฐานด้วย
ใครทำอะไร
เคยขโมยของไหม
ฉันถ่ายรูป
นี่นี่
ถ่ายอะไร
ว่าต้องอภัยทานต้องค่อยๆ
เอาไปคือเธอทำเลยโอ้โหขโมยรูปฉันไปกี่ครั้งแล้ว
นี่ไม่ใจเย็นเลยนะ ไอ้ผู้ชาย ครับจัดการหน่อย อ่ะดูมันอภัยทาน
อันนี้แปะอะไรพระครับ เข้าวัดแล้วร้อนใช่ไหมพี่เต้
หลังพระครับ
ไปชั้นล่างดิเนี่ยอยู่ไอ้คุณ
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา พี่แอนครับ
กระจกนี่มันทำมาจากอะไรอ่ะซีก้า รู้ป่ะ
ทำจากอะไรก็เรื่องของกระจก
ทำไมต้องเกี้ยวกาดด้วยอะไม่ชอบเลย